กึ๋นหรือว่าไต สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับผมบ่าวน้อยหลอยกินครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมากิน ไก่อึบใต้น้ำหรือว่าไก่นรกพี่น้อง ไก่นรก มื้อนี้น้องเนยบ่ได้มานะครับ น้องเนยไปเปลี่ยนแข้วพี่น้อง แต่ว่าของเด็กๆ เตรียมให้แล้วครับพี่น้อง ของเด็กๆ ก็เตรียมแล้วเนาะครับพี่น้อง บาดนี้ตอนนี้เฮาก็ลงมือกันเลยครับ เอ้าพี่น้อง ก่อนสิลงมือกินก็อย่าลืมฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวน้อยหลอยกินและก็เด็กๆ ด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ ด้วยครับพี่น้อง สำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับ เอาลงมือเลยอีหนู จัดการเลยครับ กินน้ำมาซะ เด็กๆ เด็กๆ แบ่งมาให้อยู่ด้านหลังครับพี่น้อง ลงแจ่วก่อน ว่ามุ้ยหม่องนั่ง เลยไปนั่งกับพื้น ผักกับผักแกล้มก็บ่ค่อยมี อึบไก่บ้าน บางหม่องมันเอิ้นว่าไก่นรก ฝนก็สิมา ใบบักม่วง นั่งอยู่ใต้กกม่วงครับพี่น้อง เลยเด็ดเอาใบม่วงมาวางแบบ กินได้พี่น้อง หอม มันสิหอมๆ ถ้าเอาไปซุปนี่แฮงคัก ของเด็กๆ หมดแล้วบอกเด้อ แซ่บบ่
แซ่บ
โอ้ แซ่บ ฝนมาแล้ว นี่ชื่อน้องหยังเกาะ
น้องโฟน
น้องไอโฟน น้องไอโฟน น้อง
นิสุ
นิสุ น้อง
นาวา
พี่น้องของแซ่บ คือกึ๋นหรือว่าไต วันอาทิตย์ที่สดใส เอาพี่น้องเอาตัวนี้เบิ่ง
ป๊าป๊าครับ
หืม
อยากกินน้ำเผ็ด
เผ็ด <laughs> น้องนาวาบอกว่าเผ็ดครับ นี่ครับน้ำ เอาอยู่ปาก น้องนาวาบอกว่าเผ็ด เผ็ดบ่ ไอโฟนเผ็ดบ่ครับ โอ้ ไอโฟนบ่เผ็ด เบิดแล้วบ่ เอาอีกบ่ เบิดแล้วบอกเด้อ เอาแตงบ่
เอา เงินหันนะเอาขึ้นเลย มันบ่เอา
แลมาเลยพี่น้อง ครึ้มมาแล้ว
อยู่
ตอนนี้ก็กินอยู่อำเภอบุณฑริกครับพี่น้อง แลมาแล้ว ทางอื่นเป็นยังไงเนาะครับ ฝนตกบ่ แซ่บเว้ย ขอใหญ่หมอง
ให้เปิดน้ำไว้ เอาเหนื่อยไหม เบิ่งหนัง
อร่อยไหม
อร่อย เบิ่งหนังเพื่อนมันมีแบบจับแบบโคตรดีเบิ่งนะดับเบิล
เอาอีกบ่ หน้าเอิก ช่วงหน้าอก อะไรคือหน้าเอิก พี่น้องติเลย ขาโตย เงาปีก นี่ ขาโต้ย อ๋อ ตัวนี้ให้เด็กๆครับพี่น้อง ตัว ให้เด็กๆครับพี่น้อง
อะไรนะ อะไรนะ กระดูก ป๊าป๊า
ครับ
อยากได้แบบเนี้ย
แบบใด ก็มันก็มีเท่านั้นตัวครับ มันก็มีอันเดียวตัวนั้นเดียวอันหนึ่ง
เราเห็นเนี่ย
เอาเลย อือฮึ เอา นี่ น้องหน้าว่าอยากได้ขาโต่ยเลยครับ เด้ เหลือแต่เงาปีก เอาปะ
เอาปะ
ตอมๆ ไว้ข้างหลังพี่น้อง กินยากแน่พี่น้องเอ้ย เพราะมันเป็นมีกระดูก เอาไปใส่ล่ะ เขาเบิดติบ แซ่บ โอ้ยพี่น้อง สิมีความเผ็ดฮ้อนเนาะอีหนู เผ็ดร้อน น้องไอโฟน แซ่บบ่ แต่ว่ามันสิมีความเผ็ดร้อน ร้อนแรง ว่าเป็นใส่ใบยี่หร่า คำสุดท้ายท้ายสุดครับพี่น้อง เอ้า มาแต่ไส มาไหม เบิดพอดี เมียฝรั่งมา Come on, come on. Come on, come on. ผม ลมพัดให้พี่น้อง บรรยากาศ เดี๋ยวสิเอาบรรยากาศหลังคลิปให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งว่า ก้อนเมฆกำลังเกาะตัวกันครับพี่น้อง ช่วงนี้อยู่ในบริเวณรอบๆ เนาะครับพี่น้อง เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่แซ่บครับพี่น้อง ข่าเขียว ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับพี่น้อง เอาพี่น้องครับ ก่อนสิจากกันไปก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวน้อยและกินและก็เด็กๆ ด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับพี่น้อง สำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย แซ่บ เมนูหน้าพ้อกันใหม่ครับผม เอ้ครับพี่น้อง หลังจากลงคลิปเสร็จ ฝนก็ตกลงมาแล้ว ฝนครึ้มหลาย อ้าว